เสือ จนตรอก ที่สนามปาร์คเดฟแฟรงค์ในประเทศฝรั่งเศส วันนี้ก็จะเป็นการฟาดแข่งกันระหว่างทีม เสือใต้บาเยิร์นมิวนิก กับทีมปารีสแชงแซกแมง จากเกมที่แล้วที่ปารีสแชงแซกแมงพวกเขาสามารถเอาชนะบาเยิร์นมิวนิกไปได้ในสกอร์ สามประตูต่อสองทำให้เกมในวันนี้เขามีความได้เปรียบ ทั้งการกลับมาเล่นในสนามที่เขาคุ้นเคย พร้อมกับ วันนี้เป้าหมายของพวกเขาแค่ยันเสมอ พวกเขาก็สามารถผ่านเข้ารอบต่อไปได้แล้ว สองเกมล่าสุดของปารีสแชงแซกแมงพวกเขาชนะสตาร์บุก สี่หนึ่ง เกมในลีก และชนะบาเยิร์นมิวนิกไป สามประตูต่อสอง ยิงได้ สาม เสีย สาม มันได้มองถึงศักยภาพของเกมรุกของพวกเขาอย่างชัดเจน ส่วนทางด้านมาริซิโอ โปเซติโน นายใหญ่ของปารีสแชงแซกแมง เขายังคงหมดสิทธิ์ใช้งานมากินยอสและฮวนเบนาร์ดที่ยังคงไม่หายจากอาการบาดเจ็บ รวมไปถึงรายของมาเวรติ และอเลสซานโด ฟอเรซี่ ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า และเจ้าตัวยังต้องรอเช็คความฟิตของผู้รักษาประตูมือหนึ่งอย่าง เกเลอร์ นาวาส แต่ก็ยังมีประตูมือสองอย่างเซคิโอ ลิโก้ที่พร้อมที่จะลงเฝ้าเสาแทนเขา แถมยังต้องลุ้น เลแวงคุกซาร่าและมอโลเอนดริเก้ที่ยังไม่สมบูรณ์ว่าจะผ่านความฟิตลงช่วยทีมได้หรือไม่ ส่วนรายของเลอันโด ปาเรเดสและเนมาร์ก็จะพ้นโทษแบนและลงช่วยทีมได้ในค่ำคืนนี้ มาริซิโอน่าจะใช้ผู้เล่นที่ดีที่สุดของเขาลงฟาดแข้งกับบาเยิร์นมิวนิกในค่ำคืนนี้ และคาดว่าเจ้าตัวคงใช้ระบบที่ถนัดคือระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง และบรรดานักเตะที่ฟิตพร้อมสมบูรณ์ที่จะลงไปช่วยเกมในคืนนี้ไม่ว่าจะเป็นโกเลงดักบ้า อาริซากานาเก อังเคิลดิมาเรีย และยูเลียนดักสเลอร์ ส่วนเสือใต้เยอรมนีสองเกมหลังพวกเขายังไม่สามารถเค้นฟอร์มเก่งออกมาได้ โดยเกมในบ้านเสมอกับยูเนียนเบอร์ลินสกอร์หนึ่งต่อหนึ่งในเกมนัดลีกล่าสุด และก็พ่ายให้กับปารีสแชงแซกแมงสองประตูต่อสาม ฮันซี่ฟลิกกุนซือชาวเยอรมัน ยังต้องลุ้นอาการของโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ ส่วนรายของ นิคลาสซูเล่โกแกงตูลิเช่และดักลาสกอสตา ก็ยังไม่หายจากอาการบาดเจ็บ รวมไปถึงรายของแชทนาบี ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ต้องนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล ถึงแม้สองเกมหลังของฮันซี่ฟลิก จะมีแต่เสมอกับพ่ายแพ้ แต่ก็เชื่อว่าเจ้าตัวคงจะใช้ระบบการเล่นเดิม คือระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ขับเคลื่อนเกมในค่ำคืนนี้ ส่วนเหล่าผู้เล่นที่น่าจะฝังตัวในระบบเพื่อขับเคลื่อนระบบของ ฮันซี่ฟลิกก็น่าจะประกอบไปด้วย โทมัสมูลเลอร์ ลีลอยซาเน่ โจชัว คัมมิด ดาวิด อาบาลา แบงชาแมงปาวา และ ลิกส์ มักเซมซูโป ส่วนอีกรายก็น่าจะเป็น โมติง ก็น่าจะได้รับโอกาสในการลงเล่นช่วยทีมเสือใต้บาเยิร์นมิวนิก เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารายชื่อของผู้เล่นทั้งสองทีม ว่าใครที่มีโอกาสจะลงรับใช้ต้นสังกัดสู้ศึกในเกมศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในค่ำคืนนี้กัน มาดูฝั่งเจ้าบ้านปารีสแซงต์แชร์กแมงก่อนดีกว่านะครับ ผู้เล่นน่าจะประกอบไปด้วย เกเลอร์ นาวาต โกแลง ดักบ้า ดานิโล เปเรล่า เปรสเนล เคมปาเป้ มิเชล บัคเกอร์ อดริซากานาเก เลนโด ปาเรเดส อังเคิล ดิมาเรีย เนมา ยูเลียน ดักสเลอร์ และคิริยัน เอ็มปาเป้ เข้ามาดูฝั่งทีมเยือนอย่างบาเยิร์นมิวนิกกันนะครับว่าโค้ชอย่างฮันซี่ฟลิกน่าจะใช้บริการนักเตะรายไหนบ้างที่ไปช่วยเกมในค่ำคืนนี้ ผู้รักษาประตูก็น่าจะใช้บริการผู้รักษาประตูมือหนึ่งอย่างมานูเอล นอยเออร์ แบงชาแมงปาวา เจโรม บัวเต็ง ดาวิด อาลาบา อันฟงโซ เดวิส โจชัว คามิส โทมัส มูลเลอร์ ลีลอย ซาเน่ เชมาล มูเซล่า คิงส์ลีย์ โกมัน อีลิกส์ มักซัมซูโป และรายสุดท้ายก็น่าจะเป็นโมติง และนี่ก็เป็นรายชื่อเหล่าขุนพลของปารีสแซงต์แชร์กแมงและเสือใต้บาเยิร์นมิวนิก เกมนี้ มาริซิโอเฮดโค้ชของปารีสแซงต์แชร์กแมงก็คงจะเน้นเรื่องของการวางแท็กติกเรื่องของเกมป้องกันเป็นหลัก ด้วยสกอร์ที่เคยบุกไปชนะ สามประตูต่อสอง และวันนี้ถ้าสามารถยันเสมอได้พวกเขาก็ผ่านเข้ารอบ การเล่นวันนี้ทางปารีสแซงต์แชร์กแมงคงค่อนข้างจะละเอียดเรื่องการสร้างเกมจากแดนหลังไปสู่แดนหน้า และที่สำคัญวันนี้การได้เนย์มาร์กลับมาจะทำให้เรื่องของจังหวะของฟุตบอลนั้นมีมิติมากขึ้น ส่วนที่ไปยืนอย่างบาเยิร์นมิวนิกของฮันซี่ฟลิกวันนี้พวกเขาไม่มีทางเลือกมากมายหนทางสุดท้ายที่จะทำให้พวกเขาสามารถผ่านเข้ารอบได้คือการบุกมาชนะปารีสแซงต์แชร์กแมง แน่นอนบาเยิร์นมิวนิกไม่มีอะไรต้องเสีย ฉะนั้นการเปิดเกมรุกเข้าใส่เป็นทางเลือกทางเดียวของพวกเขา ลูก set play ไม่ว่าจะเป็นเรื่องฟรีคิกหรือคอร์เนอร์คิกก็น่าจะเป็นจุดที่จะสามารถใช้บริการนักเตะที่รูปร่างสูงใหญ่ที่พวกเขามี เพื่อสร้างโอกาสการทำประตู โดยการใช้ความได้เปรียบจากการใช้รูปร่างผู้เล่นที่มีความสูงใหญ่ ส่วนในด้านเกมรับนั้นนะครับฮันซี่ฟลิงคงจะ compact ด้านล่างเพื่อรอรับ การโจมตีของปารีสแซงต์แชร์กแมงไม่ได้ พวกเขาน่าจะ pressing และบุก press ถึงแดนบนถ้าจำเป็น เสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนะครับ ถ้าอยากจะเข้ารอบต่อไปวิธีการเดียว พวกเขาคือต้องเปิดเกมรุกเข้าใส่เต็มที่เพื่อหาจังหวะการทำประตูขึ้นนำ เมื่อมีประตูขึ้นนำนั้น แท็กติกของฝ่ายมอริซิโอก็คงต้องเปลี่ยนไป ฉะนั้นก็จะเป็นโอกาสทำให้บาเยิร์นมิวนิกมีโอกาสพลิกกลับมาเข้ารอบก็เป็นไปได้ ส่วนปารีสแซงต์แชร์กแมงของมาริซิโอก็มีโอกาสที่จะเข้ารอบค่อนข้างสูง มาริซิโอนะครับน่าจะใช้แท็กติกการเล่นคือการเน้นเรื่องของเกม defense การเล่นเกม compact เน้นการรับลึกเพื่อหาจังหวะเกมสวนกลับ โดยใช้ความเร็วของผู้เล่น และเรื่องของการเล่นบอล direct เกม counter attack น่าจะเป็นจุดสำคัญทำให้ทีมอย่างปารีสแซงต์แชร์กแมง มีโอกาสเก็บชัยชนะในค่ำคืนนี้ และที่สำคัญเนย์มาร์เองนั้นก็คงจะเป็นตัวป่วนบริเวณหน้ากรอบเขตโทษ และเรียกฟาวล์ให้สำหรับทีมอย่างปารีสแซงต์แชร์กแมง และนี่ก็คือข้อมูลก่อนที่จะรับชมเกมศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในค่ำคืนนี้นะครับ เกมคู่นี้จะเริ่มเตะในเวลาตีสองนะครับสำหรับแฟนบาเยิร์นมิวนิกกับแฟนปารีสแซงต์แชร์กแมงก็คงต้องนอนดึกนั่งลุ้นหน้าจอกันในค่ำคืนนี้ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับแฟนฟุตบอลทั้งสองทีมนะครับทั้งบาเยิร์นมิวนิกแล้วก็ปารีสแซงต์แชร์กแมง ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ